รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุดไขว่คว้าหาวิชาเพื่ออนาคตข้างหน้าของเราเองโอ้โอ้ รู้อะไรไม่สู้รู้วิชามีอะไรไม่ดีเท่ามีการศึกษา จงไขว่คว้าความรู้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตะวันยิ้มค่ะเช่นเดิมนะคะยิ้มรับกับการศึกษาดีๆที่หลากหลายรูปแบบและวันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมเกาะติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่เช่นเดิมค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาดูค่ะว่าในการจัดการเรียนรู้ในลักษณะของพื้นที่นวัตกรรมโดยเฉพาะที่นี่ค่ะจังหวัดนราธิวาสเป็นจังหวัดนำร่องในการที่ขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมเพื่อสร้างให้เกิดการเรียนรู้และน้องๆมีความสุขในการเรียนรู้นั่นเองค่ะวันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ค่ะที่โรงเรียนเทศบาลสามบ้านยะกังค่ะจังหวัดนราธิวาสที่นี่นะคะถือว่าเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมของจังหวัดนราธิวาสและปัจจุบันมีการพัฒนาศักยภาพนำชุมชนรวมไปถึงสร้างให้น้องๆค่ะได้มีความคิดสร้างสรรค์และนำไปต่อยอดในอนาคตนั่นเองค่ะส่วนกระบวนการเรียนรู้ต่างๆวันนี้เราจะพามาชมอะไรกันบ้างนะคะภาพบรรยากาศเป็นอย่างไรไปชมภาพตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่
เลือกสีที่ที่ต่างกันแล้วจะไปปรับ
ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้ง
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อสักครู่นี้ได้เห็นภาพตัวอย่างแล้วนะคะกับกระบวนการเรียนรู้โดยเฉพาะที่นี่ค่ะโรงเรียนเทศบาลสามบ้านยะกังจังหวัดนราธิวาสแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นโรงเรียนนำร่องค่ะที่
มันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญา
เข้ามาสู่กระบวนการการจัดการเรียนรู้ในลักษณะของพื้นที่นวัตกรรมนั่นเองค่ะ ซึ่งการจัดกระบวนการเรียนรู้ในลักษณะของการเป็นพื้นที่นวัตกรรมนำร่องนะคะ ก็จะทำให้น้องๆค่ะ ได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่ตรงตามความต้องการ และสิ่งสำคัญค่ะสรรสร้างทักษะให้น้องๆนะคะ มีทักษะชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งสำคัญนะคะ เรื่องของทักษะวิชาการก็ยังคงให้น้องๆได้รับการเรียนรู้เช่นเดียวกันค่ะ แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะพาคุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศทั้งหมดค่ะของการจัดการเรียนรู้ของที่นี่นะคะ ที่สามารถเป็นแบบอย่างของโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมนำร่องที่นี่โรงเรียนเทศบาลสามบ้านยะกังจังหวัดนราธิวาสค่ะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปดูภาพบรรยากาศในโรงเรียนวันนี้กันก่อนเลยค่ะ
Play and Learn.
การศึกษามีความสำคัญกับหนูมากค่ะ คือหนูต้องเรียนศึกษาเพื่อไปทำงานหรือเรียนต่อในอนาคตค่ะ
การศึกษาสำคัญครับ เพราะผมต้องเอาไปเป็นอาชีพในอนาคตครับ
ความสำคัญของการเรียนรู้และการศึกษาในปัจจุบันนะคะ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วตอนนี้นะคะ ตัวชี้วัดของความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ประกาศนียบัตรหรือสิ่งต่างๆแล้ว ในปัจจุบันเนี่ยความประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันจะต้องมีสมรรถนะหลายๆอย่างเข้ามาประกอบ การจัดการตนเอง การเป็นผู้นำหรือความรับผิดชอบ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยที่จะทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ
พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาคือพื้นที่การปฏิรูปการบริหารและการจัดการศึกษา เพื่อสนับสนุนการสร้างนวัตกรรมการศึกษา ซึ่งเป็นพื้นที่ระดับจังหวัดที่สถานศึกษานำร่อง สามารถจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ โดยสามารถมีการจัดการและการบริหารจัดการที่ยืดหยุ่นคล่องตัว ไม่ต้องอิงกับกฎระเบียบที่ไม่จำเป็น หรือไม่เอื้อจากส่วนกลางค่ะ มีกลไกการจัดการศึกษาระหว่างภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ซึ่งโครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ มีจังหวัดที่เข้าร่วมโครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษานำร่องจำนวน แปด จังหวัด ได้แก่จังหวัดศรีสะเกษ เชียงใหม่ ระยอง กาญจนบุรี นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และจังหวัดสตูลค่ะ และปัจจุบันมีจังหวัดที่มีความประสงค์เข้าร่วมโครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาเพิ่มเติมอีก สิบเอ็ด จังหวัด นั่นก็ได้แก่จังหวัดสุโขทัย แม่ฮ่องสอน กระบี่ ตราด สระแก้ว กรุงเทพมหานคร จันทบุรี ภูเก็ต สงขลา สุราษฎร์ธานี และจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ส่งผลให้ปัจจุบันมีพื้นที่นวัตกรรมการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบเก้า จังหวัดค่ะ
ตอนนี้พื้นที่นวัตกรรมของจังหวัดนราธิวาสที่เราเริ่มร่วมโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเฟสที่สองนะครับซึ่งจะแล้วเสร็จโครงการ ประมาณ เจ็ด ปีนะครับว่าทาง ผู้ประเมินภายนอกก็จะมีการประเมินถึงภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับพื้นที่นวัตกรรมว่าเป็นอย่างไรนะครับในส่วนของจังหวัดนราธิวาสตอนนี้มีสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมทั้งหมดจำนวน ห้าสิบสาม โรงเรียน ซึ่งประกอบด้วยสถานศึกษาสังกัดสพท.สังกัดเทศบาล และก็สังกัดสช.ซึ่งเป้าหมายหลักที่เราต้องการให้เกิดขึ้นกับสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรม ก็คือการสร้างแบรนด์ให้กับโรงเรียนโดยเฉพาะในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของวิชาการนอกจากนั้น ในเรื่องของการสร้างทักษะอาชีพที่ต้องการเกิดให้เกิดขึ้นให้กับเด็กนักเรียน นั่นกำลังจะสื่อถึงในเรื่องของหลักสูตรฐานสมรรถนะว่าเด็กในแต่ละช่วงชั้น ช่วงชั้นที่หนึ่ง ช่วงชั้นที่สอง ช่วงชั้นที่สามเนี่ยมีสมรรถนะอะไรที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งคิดว่าทักษะชีวิตโดยเฉพาะทักษะอาชีพเนี่ยมีความสำคัญกับเด็กและก็เยาวชนในจังหวัดนราธิวาสที่จะต้องไปต่อยอดในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
การขับเคลื่อนสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาในจังหวัดนราธิวาสด้วยการเน้นฐานสมรรถนะนะคะระดับห้องเรียนโรงเรียนและชุมชนซึ่งโรงเรียนเทศบาลสามบ้านยะกางอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาโดยการจัดการเรียนการสอนฐานสมรรถนะนะคะด้านทักษะอาชีพสมรรถนะด้านทักษะภาษาไทยสมรรถนะด้านการมีส่วนร่วมของชุมชนอีกทั้งค่ะชุมชนก็ยังคงเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับโรงเรียนด้วย
สำหรับโรงเรียนเทศบาลสามบ้านยะกัง เป็นโรงเรียนอยู่ในสังกัด เทศบาลเมืองนราธิวาสได้เข้ามาใน โรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมเป็นรุ่นแรกนะคะก็คือได้ได้พัฒนาทักษะด้านอาชีพเป็นหลักนะคะเนื่องจากว่าเทศบาลสามบ้านยะกังอยู่ในชุมชนยะกังแล้วก็เป็นชุมชนที่มีจุดเด่นในเรื่องการทำอาชีพขนมเป็นหลักนะคะก็เลย เเป็นจุดที่น่าสนใจที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้โดยเฉพาะเรามีตลาดน้ำยะกังที่เราจะโปรโมทขนมของท้องถิ่นในการจำหน่ายและนักเรียนก็เป็นจุดเด่นที่นักเรียนสามารถได้เรียนรู้ ที่ตรงนี้มากกว่าชุมชนอื่นๆ
โรงเรียนเทศบาลสามบ้านยะกังนะคะมีจุดเด่นของโรงเรียนชัดเจนด้วยบริบทของโรงเรียนชุมชนที่เอื้อต่อการสร้างสมรรถนะของผู้เรียนสำหรับนักเรียนช่วงชั้นที่หนึ่งค่ะนั่นก็คือปหนึ่งไปจนถึงปสามนั่นเองค่ะ
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ ใบ นี้ของเรา ยังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหา
นักเรียนก็จะลงไปสำรวจพื้นที่ชุมชนตางๆว่าชุมชนโดยรอบโรงเรียน
ยังมีอีกนับ พัน แข่นงศาสตร์วิชา รอให้เราไขว่คว้าเข้ามาใส่ตั
มีอาหารพื้นเมืองอะไรบ้างที่ควรแก่การอนุรักษ์และมาผสมผสานกับการอ่านภาษาไทยด้วยการนำชื่อขนม
ว จง
มาเสริมเป็นสื่อการเรียนการสอนทำให้นักเรียนค่ะเข้าใจง่ายและผสมคำได้ดีค่ะ แล้วนำมาเป็นคลังของคำชื่อขนมให้กับโรงเรียนนำไปสู่การเผยแพร่ให้กับโรงเรียนอื่นๆต่อไปนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านนักเรียนช่วงชั้นที่สองคือป สี่ ไปจนถึงป หก ค่ะ ก็จะลงพื้นที่ชุมชนเพื่อสำรวจขนมพื้นบ้านที่ควรแก่การอนุรักษ์สืบสานและจดบันทึกวัตถุดิบส่วนผสมของขนมพื้นบ้าน กลับมาลงมือทำแสดงฝีมือการทำขนมพื้นบ้านค่ะ นักเรียนสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพในครัวเรือน และยังสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับนักเรียน พร้อมทั้งสามารถนำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับตนเองได้ด้วยค่ะ
ทีนี้พอมาสู่ในระดับมัธยม ระดับมัธยมนี้เมื่อเรารู้เรารู้อาชีพ เราก็มีการต่อยอดว่าอาชีพที่ควรแก่การอนุรักษ์ที่เราจะสานต่อของชุมชนนะว่ามีอะไรบ้าง แล้วนักเรียนในการที่จะต่อยอดที่ตรงนี้นักเรียนจะต้องรู้พื้นฐานของสิ่งที่เรามีอยู่ในชุมชนว่ามีอะไรบ้างในละแวกชุมชนโดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ไปศึกษาเกี่ยวกับ ชุมชนที่ มีเอื้อต่อการเรียนรู้ที่ตรงนี้ก็คือชุมชนยะกังหนึ่งชุมชนยะกังสอง มัสยิดสามร้อยปีวัดชนทราสิงเหชุมชนบาลิฮิเลและนักเรียนนอกจากว่าได้ค้นพบเรื่องการขนมแล้วนักเรียนยังค้นพบเกี่ยวกับลวดลายแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ต่างๆโดยเฉพาะลายชินูชินูโปรตุกีสก็นักเรียนก็เอามาใช้ในการที่พอได้ที่ตรงนี้มานักเรียนก็เลยมาดัดแปลงลายต่างๆมาสู่การ กลุ่มสนใจของนักเรียนในการทำผ้าบาติก ผ้ามัดย้อมการกัดกระจก แล้วก็ ซึ่งมันจะมีอีกหลายอย่างที่เรายังวางแผน โดยเฉพาะการแกะสลักไม้ซึ่งมีช่องลมที่บ้านโบราณในยะกังสองเขามีอยู่นะคะซึ่งเราก็จะสานต่อที่ตรงนี้ซึ่งพอนักเรียนได้ทำเรียนพื้นฐานที่ตรงนี้โดยเอาลายที่นักเรียนได้ศึกษามาทำให้การต่อยอดอาชีพในการที่จะสานต่ออาชีพของชุมชนในการที่จะอนุรักษ์ก็ทำให้นักเรียนรักแล้วก็ ทราบมูลค่าสร้างมูลค่าที่จะทำให้อาชีพเหล่านี้มีมูลค่ามีคุณค่าและควรแก่การอนุรักษ์สืบไปค่ะ
ค่ะ โอเค อืมตอนนี้เรายืนอยู่กับน้องๆที่เป็นคนเก่งที่จะมาสาธิตนะคะ ว่ากระบวนการเรียนรู้ในโรงเรียนของเขามีอะไร วันนี้เพื่อนๆและเราเองเนี่ยมาทำอะไรให้คุณผู้ชมได้เห็นเอ่ย
ทำเกี่ยวกับผ้าบาติกครับ
ผ้าบาติกทำมานานหรือยังเอ่ยโรงเรียนเราสอนมานานหรือยังคะ
ทำ สอนมาประมาณ สองปีครับ
สองปี แล้วผมก็เรียนมาสองปีแล้ว
ครับ
ความรู้ที่ได้มีอะไรบ้างเอ่ยที่ได้ไป
มีเกี่ยวกับการทำบล็อก
ครับ
ผ้าบาติก แล้วก็การไปสำรวจลายในชุมชนยะกัง
อือหือ ค่ะ
แล้วก็นำมาประยุกต์กลายเป็นลายต่างๆ
อือหือ แสดงว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นการทำบล็อกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็จะพิมพ์ลายให้คุณผู้ชมดูด้วยตรงนี้มีลายอะไรบ้างเอ่ย
ครับ มีลาย ลายเช่นลายนี้มา
ค่ะ
เป็นลายที่สื่อถึงโรงเรียนเราคือเลขสามครับ
อ่า ค่ะ ก็คือโรงเรียนเทศบาลสามบ้านยะกลางอันนี้ก็เป็นลายโรงเรียน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นลายอะไรเอ่ย
เป็นลายจากรั้ววัดชนทราสิงเหครับ
ค่ะ ซึ่งก็เป็นวัดที่อยู่ในพื้นที่ของเราเหมือนกันอ่า
ครับ
นี่เดี๋ยวเราจะลงลายตรงไหนต่อ
ลายตรงกลางครับ
ตรงกลาง อันนี้เราเรียกว่าลายอะไรคะ โชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยอ่ะ
นี่เขาเรียกว่าลายประดิษฐ์ครับ
ลายประดิษฐ์ ซึ่งลายนี้คุณผู้ชมค่ะ ปกตินะคะ ถ้าเป็นพื้นที่ชุมชนที่เขาทำผ้าบาติกเนี่ย บล็อกอย่างนี้เนี่ย เขาจะเป็นบล็อกไม้หรือว่าบล็อกจาก ทองเหลืองที่เขาจะทำเพื่อไว้ปั๊มลายบนผ้า
ครับ
แต่ที่นี่ค่ะ จากโรงเรียนแห่งนี้นะคะ โรงเรียนเทศบาลสามบ้านยะกังค่ะ เขาสามารถสร้างบล็อกโดยใช้อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นกระดาษแข็งครับ
เป็นกระดาษแข็งใครเป็นคนสอน
ครูโสมครับ
ครูสมเป็นคนสอนนะคะ ในการแกะลายเพื่อที่จะเป็นการประยุกต์และน้องๆเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดในอนาคตด้วย เดี๋ยวเราจะได้เห็นการทำบล็อกนี้ด้วยใช่ไหมคะอ่ะตอนนี้พิมพ์ลายกันก่อน
ครับ
เริ่มจากตรงไหนเอ่ย
อ่ะ
คุณผู้ชมคะจุดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการเรียนรู้ของน้องๆค่ะ จากที่เราเคยเห็นนะคะว่าถ้าไปสู่ชุมชนเนี่ยเราจะเห็นแม่พิมพ์ลายนะคะที่ทำมาจากทองเหลือง หรือว่าบางที่จะเป็นการพิมพ์ลายแบบแบบตัวพิมพ์ที่เป็นตัวไม้นะคะ แต่ที่นี่ค่ะเขาส่งเสริมให้น้องๆได้รับการเรียนรู้โดยเฉพาะเรื่องของการประยุกต์ใช้นะคะ ให้น้องๆได้สร้างลายเองแล้วก็ประดิษฐ์นะคะตัวพิมพ์เนี่ยจากกระดาษอย่างเงี้ยค่ะ น้องๆก็สามารถนำไปใช้จริงได้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นการฝึกทักษะน้องๆด้วยค่ะ จุดนี้ที่เรากำลังทำอยู่คือเราเรียกว่าอะไรเอ่ย
การทำบล็อก
การทำบล็อกอ่ะตอนนี้เพื่อนๆของเราแต่ละลายแต่ละลายคุณครูให้เราเริ่มทำลายเองหรือว่าดูจากลายต้นแบบหรือว่ายังไงคะ
ต้องไปหาจากที่เราไปดูต่างๆ เช่นในหมู่บ้านในวัด
ค่ะ อือหือ
แล้วก็เอามาดัดแปลงเป็นอักษรประดิษฐ์ครับ
อ่า ค่ะ ก็คือเป็นดัดแปลงเป็นลายของตัวเองได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ได้แล้วตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวพอหลังจากร่างลายเสร็จแล้วทำอะไรต่อเอ่ย
เอากระดาษแข็งทำเป็นอะไรนะ ต่อให้เป็นเป็นโครงสร้างเป็นตัว S
อ่าก็คือให้มันเป็นร่องอย่างนี้เพื่อจะได้ไปพิมพ์ให้ออกมาเป็นลาย
ครับ ใช่ครับ
บนผ้าอ่าอ่านี้เราก็จะเริ่มขึ้นลายได้เลย
ครับ
นะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราใช้เวลาอยู่ครู่หนึ่งนะคะตอนนี้นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับลายขอนะคะเลียนแบบจากลายเสื้อตรงนี้น้องก็ ร่างแบบออกมาเป็นอย่างนี้นะคะซึ่งอันนี้ก็สามารถเป็นต้นแบบนะคะในการพิมพ์ลายในอนาคตของน้องได้ค่ะเดี๋ยวกระบวนการต่อไปเราจะไปดูกระบวนการ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูกระบวนการลงสีนะครับ
โอเคไปด้านนู้นต่อเลยค่ะ
Let's go. <laughs>
ค่ะคุณผู้ชมคะจุดตรงนี้นะคะซึ่งเราจะมาทำการ
ลงสีครับ
ลงสีนะคะอันนี้ก็เป็นลายทั้งหมดที่เราทำขึ้นมาเองด้วยใช่ไหมคะมีลายอะไรบ้างคะสาวๆจำชื่อลายได้ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีเขาลายบางชื่อบางอัน
อ่ะเอาเอาที่มีชื่อลายไหนที่เราเป็นชื่อประจำโรงเรียนลายประจำโรงเรียนอ่านี่เป็นลายประจำโรงเรียน อันนี้ลายเลยค่ะคันนี้ ลายดอกไม้อันนี้จะเป็นผ้าหนึ่งผืนที่เราจะมาช่วยกันลงสีใช่ไหมคะใช้เวลานานไหมเวลาลงสี
ใช้เวลานานพอสมควรเลยครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยวเรามาลงสีพร้อมๆกันเลย
หมื่นพันแขนงศาสตร์วิชา
อ่ะลงเลยค่ะ
รอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว
คนนี้ช่วยไหม
จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุดไขว่คว้าหาวิชาเพื่ออนาคตข้างหน้าของเราเองโอ้โอ้ รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับผลงานของน้องๆค่ะซึ่งนี้ผืนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นผืนต้นฉบับนะคะที่เป็นการปั๊มลายที่น้องๆคิดขึ้นมาแล้วก็เป็นลายโรงเรียนแล้วก็ลายประยุกต์จากที่ไปศึกษาดูงานยังแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่อยู่ในชุมชนนั่นเองค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะซึ่งสามารถสร้างได้ให้เกิดการเรียนรู้ได้ภายใต้พื้นที่นวัตกรรมโดยเฉพาะที่นี่ค่ะโรงเรียนอะไรนะคะ ค่ะโรงเรียนเทศบาลสามบ้านยะกังนั่นเองค่ะเดี๋ยวกดไลค์ให้คุณผู้ชมหน่อยอ่ะหนึ่งสองสาม
ได้ค้นหา ยังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชา รอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว
อืม
จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุดไขว่คว้าหาวิชาเพื่ออนาคต
ค่ะของหนูตอนนี้เพื่อนๆทั้งห้องเลยเรากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ทำกระกระจกค่ะ
แกะกระจกและอันเนี้ยผลงานของเรากับเพื่อนๆวันนี้เป็นผลงานชิ้นเท่าไหร่ของเราเอ่ย
ชิ้นแรกค่ะ
ชิ้นแรกอ่าแล้วเวลาครูสอนครูจะสอนยังไงบ้างเอาลายมาจากไหนทำ
อ่าลงพื้นที่ไปสำรวจสถานที่
ค่ะแล้วก็
ต่างๆอ่าสำรวจ
ครั้งแรกไปสำรวจที่ชุมชนยะกาง ครั้งที่สองไปที่มัสยิดตะโละมาเนาะ
ค่ะ
อำเภอบาเจาะครั้งที่สามไปที่วัดชนทราสิงเห
ค่ะ อือฮึ
ที่อำเภอตากใบและครั้งที่สี่ไปชุมชนบาเลอิเลที่หาดนาราชาติค่ะ
ค่ะ ค่ะ สนุกไหมคะเวลาคุณครูพาไปดูพื้นที่อย่างนี้
สนุกค่ะได้รู้ประวัติในสถานที่นั้นๆด้วยค่ะ
อือฮึ แล้วพอไปปุ๊บกลับมาเป็นผลงาน อันนี้คือลายอะไรเอ่ย
ลายดอกค่ะ เป็นดอกชวา
อ่าฮะ ค่ะ เป็นดอกที่เราไปดูในพื้นที่ไหนมาเอ่ย อันนี้
พื้นที่วัดชนทราสิงเหค่ะ
อ่า อันนี้เป็นลายฉลุที่วัดใช่ไหมคะ เราก็เลยเอามาเป็นลายตัวนี้เพื่อที่จะมาทำการ
ใช่ค่ะ อ่ากะกระจกค่ะ
กัดกระจก ตอนนี้ก็คืออยู่ในกระบวนการทำอะไรคะ
อ่าลอกลายออกค่ะ
ลอกลายแกะลายกันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาแกะลายนะคะว่าลายที่น้องๆไปชมในพื้นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ค่ะมาแกะลายกระบวนสุดท้ายของการแกะลายคือเอาไปทำอะไรต่อ
อ่าเอาเทน้ำเทน้ำยาลงในกระจกค่ะ
อ่า ค่ะ เพื่อที่มันจะเป็นยังไงเอ่ย
เป็น กัดกัดเกรดค่ะ
อ่าฮะ กัดกระจกออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีตัวอย่างนะคะที่ที่กัดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมดูค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยเรามาแกะกระจกอันนี้ก่อน อ่ะ โอเค ค่ะ เริ่มจากการแกะค่ะ หลังจากที่เราแกะลายเสร็จ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราทำเป็นบล็อกดินน้ำมันนะคะ อ่า แต่อันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ เห็นไหมเอ่ย อ่า อันนี้เป็น
เสร็จแล้ว
กระจกที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ นี่ อันนี้ทำจริง แล้วก็ใช้ได้จริงค่ะ เพราะว่าทุกชิ้นงานของน้องๆทุกคนเป็นบานเกล็ดกระจกในห้องเรียนของเราใช่ไหมคะอ่า อันนี้ก็จะเป็นผลงานโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่านี่เป็นศักยภาพของน้องๆจากการเรียนรู้นั่นเองค่ะ การมุ่งเน้นทักษะอาชีพให้กับนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสามบ้านยะกัง ในฐานะโรงเรียนที่เข้าร่วมพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ส่วนหนึ่ง นักเรียนจะได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมของชุมชน และอีกส่วนสำคัญที่เติมเต็มการเรียนรู้ของผู้เรียน นั่นก็คือการเรียนรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน ที่ผลิตผลิตภัณฑ์ชุมชน อย่างผ้าบาติกค่ะ นักเรียนจะได้รับความรู้โดยตรง ได้เรียนรู้ ได้ลงมือทำ ได้ผลงาน ท้ายที่สุดนักเรียนสามารถนำไปต่อยอด สร้างรายได้และเป็นอาชีพของตนเองในอนาคตค่ะ
ได้ทักษะเอ่อก่อนอื่นคือเราไม่เคยทำผ้าบาติกมาก่อน แล้วก็ครูสอนเราได้ทดลองทำก็ รู้สึกดี เอาไปสร้างอาชีพสร้างรายได้
แล้ววันนี้ของหนูหนูเรียนอะไรกลุ่มหนูหนูทำอะไร
กลุ่มหนูมัดย้อมค่ะ
มัดย้อม
ค่ะมัดลายก้นหอยค่ะ
ในส่วนของพื้นที่นวัตกรรมมองว่าน่าจะไปในทิศทางของบริบทของโรงเรียนหรือสถานศึกษาค่ะ เพราะแต่ละที่แต่ละสถานที่แต่ละโรงเรียนมีความมุ่งเน้นหรือความพร้อมของสถานศึกษาเนี่ยแตกต่างกัน โดยเฉพาะโรงเรียนเทศบาลสามเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ที่มาเรียนเนี่ยจะเป็นเด็กนักเรียนที่ขาด ยากจนนะคะพ่อแม่แยกทางกันหรือไม่ก็ผู้ปกครองไปทำงานที่ต่างต่างต่างประเทศนะคะดังนั้นเนี่ยเด็กนักเรียนบางส่วนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์ในการเรียนต่อหากเขาจบม สาม แล้วเขามีอาชีพติดตัวเนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะไปประกอบอาชีพของตัวเองได้
ครับก็คิดว่าสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นมากที่สุดก็คือการสร้าง branding ให้กับโรงเรียนว่าโรงเรียนทั้ง ห้าสิบสาม โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการพื้นที่นวัตกรรมนำร่องเนี่ย มีความพิเศษมีความโดดเด่นมีจุดขายว่าเอ๊ะหลังจากที่ได้ร่วมโครงการไปถึงระยะเวลา สามสี่ ปีเนี่ยมันจะเกิดนวัตกรรมจะเกิดสิ่งใหม่ๆอะไรบ้างที่เป็นจุดขายเพื่อที่จะเรียกความศรัทธากับผู้ปกครองและก็เด็กนักเรียนให้มาเรียนโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการพื้นที่นวัตกรรมให้มากที่สุด สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่ใช้กระบวนการ Active Learning นะครับ Learning by Doing ซึ่งคิดว่าวันนี้ได้เห็นบรรยากาศของโรงเรียนเทศบาลสามบ้านยะกังว่าเด็กได้เป็นพระเอกเองในการจัดกิจกรรมโดยมีคุณครูคอยอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญว่าในเมื่อเราใช้กระบวนการ Active Learning เด็กได้ลงมือเองนั่นหมายถึงว่าเด็กเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง
ช่วงรู้ไว้ใช่ว่า ศัพท์ภาษาใต้วันละคำ วันนี้เสนอคำว่า ยอบ
อ้าวชิทำอะไรอยู่นั่นน่ะ
ยบกระดาวอยู่ ยอบ ยอบหรือหยบในภาษาใต้แปลว่า แอบ หลบ หรือซ่อน เช่น รักกันแบบยอบยอบ แปลว่า แอบรัก
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับการลงพื้นที่ของเราในวันนี้นะคะ มาดูค่ะโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมของจังหวัดนราธิวาสเราเห็นภาพบรรยากาศการพัฒนาศักยภาพและการต่อยอดในอนาคตของกระบวนการเรียนรู้ที่นี่ค่ะสำคัญที่สุดนั่นก็คือการสร้างองค์ความรู้แบบองค์รวมนะคะ พาน้องๆ พาไปชมพื้นที่ พาไปชมชุมชนสุดท้ายแล้ว กลับเข้ามาผนวดความรู้ค่ะ ให้น้องๆนำความรู้ต่างๆนั้น มาสรรสร้างออกมาเป็นชิ้นงานของตนเองค่ะ ครั้งหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกระบวนการเรียนรู้เรื่องไหนนะคะ ติดตามได้ค่ะในรายการตะวันยิ้มทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมเองอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะคะเพราะการเรียนรู้มีอยู่รอบตัวเรา วันนี้บีและทีมงานตะวันยิ้มลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
โลกมันไปข้างหน้าไม่หยุดรอใคร ให้ทุกการเรียนรู้มันเปลี่ยนไปด้วยความหมายเติมพลังของคนรุ่นใหม่ไปกับตะวันยิ้ม